สวัสดีค่ะ ดิฉันนฤธร ธนศักดิสกุล ผู้ที่จะมาไขกุญแจเปิดประตู นำพาทุกๆท่านเข้าสู่ความมีอิสรภาพของชีวิตกับ A Space of Time ความไม่มีสู่ความมั่งมี แต่ก่อนอื่น คุณเคยถามคำถามนี้กับตัวคุณเองไหมคะว่า ชีวิตนี้คุณเกิดมาเพื่ออะไร และคุณต้องการอะไรในชีวิต
เพียงแค่หนึ่งครั้งในชีวิตของคุณนั้น คุณได้เคยถามคำถามนี้กับตัวเองไหมว่า ชีวิตนี้คุณเกิดมาเพื่ออะไร และคุณเคยถามกับตัวคุณเองไหมว่า ชีวิตที่เกิดมานี้คุณต้องการอะไรในชีวิต ชีวิตของคนทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องการแสวงหาปัจจัยในการดำรงชีวิตอยู่ โดยปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตอยู่ของคนทุกคนนั้น นั่นก็คือปัจจัยสี่ ซึ่งในปัจจุบันอาจจะต้องเพิ่มเป็นปัจจัยที่ห้าเข้าไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันได้แก่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในชีวิต จึงถือได้ว่าชีวิตของคนทุกคนล้วนแล้วแต่มีความต้องการในสิ่งเดียวกัน แต่ในความต้องการที่เหมือนกันนั้นก็กลับทำให้เกิดความแตกต่าง อันเกิดจากสาเหตุของการได้มาในปัจจัยพื้นฐานเหล่านั้นนั่นเอง และสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนั่นก็คือการได้มาซึ่งปัจจัยดังกล่าว โดยไม่มีความสมดุล ส่งผลให้ชีวิตเราขาดอิสรภาพทางด้านเวลาและการเงินนั่นเอง ในยุคปัจจุบันจึงเป็นยุคที่ผู้คนต่างแสวงหาหนทางที่จะมีรายได้เพิ่มเพื่อทำให้ตนเองได้มีอิสรภาพทางด้านเวลาและการเงินกลับคืนมาสู่ชีวิต แต่ในสภาวะที่ผู้คนต่างมีข้อจำกัดทางด้านเวลา เงินลงทุน รวมถึงความรู้ที่จะนำไปประกอบอาชีพเสริมและความเสี่ยง จึงไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ผู้คนเหล่านี้ได้ดีที่สุด จะต้องเป็นธุรกิจที่ทุกคนสามารถทำได้เท่าที่เวลาของตนมี อีกทั้งยังเป็นธุรกิจที่จะต้องประกอบด้วยองค์ความรู้ในการสร้างรายได้ไว้อย่างครบถ้วน และที่สำคัญจะต้องเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ไม่มีขีดจำกัดอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นจะต้องเป็นธุรกิจที่สามารถทำให้คุณหลุดพ้นจากข้อจำกัดทางด้านเวลาและการเงินสู่อิสรภาพทางด้านเวลาและการเงิน ซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่า A Space of Time ความไม่มีสู่ความมั่งมี ชีวิตของคนทุกคนเกิดมาล้วนแล้วแต่หนีไม่พ้นการเกิด แก่ เจ็บ ตาย แต่มนุษย์ทุกคนต่างก็ไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากตาย และไม่มีใครต้องการมีชีวิตที่ยืนยาว แต่อยู่ในสภาพโรคภัยรุมเร้า นั่นจึงเป็นคำตอบว่าทำไมธุรกิจทางด้านสุขภาพและความงาม จึงเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าทางการตลาดระดับหมื่นล้านเลยทีเดียว ในยุคปัจจุบันจึงก่อเกิดธุรกิจทางด้านสุขภาพและความงามขึ้นอย่างมากมาย และก่อให้เกิดการแข่งขันสูงมากในการช่วงชิงส่วนแบ่งทางการตลาด และหัวใจสำคัญในการแชร์ส่วนแบ่งการตลาดหมื่นล้านนี้ก็คือคุณภาพของสินค้าและนวัตกรรมที่เหนือกว่านั่นเอง
ถ้าพูดถึงนวัตกรรมโดยฝีมือคนไทยที่ก้าวไกลไปสู่เวทีระดับโลก ณ เวลานี้คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากบริษัทไทยทำอไลแอนซ์
บริษัทไทยทำอลิแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม เป็นบริษัทที่เกิดจากการรวมตัวกันของบุคลากรหลากหลายสาขาอาชีพ และหลากหลายความชำนาญ รวมทั้งแพทย์ เภสัชกร นักวิชาการ และนักการตลาด ที่มีความตั้งใจในการสร้างธุรกิจเพื่อคนไทยในทุกระดับ โดยมีการคัดสรรและเลือกจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ นวัตกรรมด้านการแพทย์ เภสัชกรรม เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยจัดจำหน่ายผ่านระบบขายตรงแบบเครือข่ายหลายชั้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการสร้างธุรกิจและคุณภาพชีวิตของคนไทย เพื่อให้คนไทยได้บริโภคสินค้าคุณภาพสูง ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและการดำรงชีวิตในราคายุติธรรม นอกจากนี้ บริษัทไทยทำอลิแอนซ์ยังได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน สี่สิบหก บริษัทนวัตกรรมยอดเยี่ยมแห่งชาติประจำปี สองพันสิบสอง โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ เอ็น ไอ เอ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ส่วนหนึ่งของกำไรจากการดำเนินธุรกิจของบริษัทไทยทำอลิแอนซ์ได้ทำการจัดตั้งเป็นมูลนิธิไทยคุณธรรม ในการสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับคนไทย และสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยทั่วโลก เพื่อแจกจ่ายเจือจุน และสร้างวิถีชีวิตที่ดีกว่าให้กับคนไทยด้วยกันจากน้ำใจคนไทย
A Space of Time จึงเป็นองค์กรที่เกิดขึ้นมา เพื่อที่จะนำพาความไม่มีในชีวิตคุณก้าวเข้าสู่ความมั่งมี และนำพาชีวิตของคุณก้าวเข้าสู่อิสรภาพของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพทางด้านเวลาและการเงิน บนหลักการของความไม่มีสู่ความมั่งมี และสิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับไทยทำเน็ตเวิร์กเครือข่ายสังคมครอบครัวไทยทำในโครงการพิเศษสุด A Space of Time โดยคุณอ๋อม นฤธร ธนศักดิ์ดิษกุล นักธุรกิจรุ่นใหม่ผู้ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย สร้างธุรกิจสีขาวก้าวสู่อิสรภาพทางการเงินและเวลากับเราค่ะ